สวัสดีครับผมพบกับผมโหน่งคนในตำนานคุณแล้ว วันนี้มาตกปลา
หมายดังในตำนาน
ที่ไอ้ ไม้ดัง ไม้เด็ดครับคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ วันนี้ก็มาตก ว่าสิมาตกปลาสวายแล้วครับ
นั่นเลย
แต่ว่าสิได้บ่ได้เนาะ มากับทีมงานมีเพื่อนแถมครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ เซียนร่องครับ เซียนร่องคนหาปลาหมัน
มันหมานครับมันหมาน
หมัน
ล่าสวายใหญ่มื้อนี้
อ่านว่า
<laughs>
นักล่าสวายวะเนี่ย
เออมื้อนี้มันล่าสวาย
เศร้ากินปลานิ่นปลาคอแล้วอันวะ
ประคอวางมือจักข้าว
อ๋อชั่วข้าวชั่วข้าว
<laughs>
เอาแล้วบอกติดตามกับแม่นเดียว
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
เวียดนาเจอปลาคอแล้ววะ ครับผม มาลุ่นไปน้ำกันครับ ว่า สิมีแต้มให้เบิ่งบ่น้อเนาะ ปลาสวายเนี่ยมันก็หายากกว่านี้มันคลองธรรมชาติเนาะ โอเคอยู่ครับ
นี่มันน้าวัดดิ
เพื่อเป็นการเสียเวลาไปลุ้นกันเลยครับไป
กินมาก็ได้ดิ
กิน
เซียนล่องนักล่าปลาสวายครับผม
แห้วแห้ว
แห้วว่าสันว่าคือขี้แห้ว เซียนล่องกับเซียนแถม
เจ้าต้องตีไกลลงแถวใหม่หนาดินตีลงประมาณนี้เพราะว่ามันตกปลาสวายอยู่ คือเนี่ย นี่ก็ถือว่ากินอยู่เลยแต่ว่ามันบ่ค่อยกินมาได้นะ เมื่อวานน่ะมันกินจนแบบ บ่ได้เศร้ามือลงแถมตีลงกินตีลงกินขึ้นน่ะ
เซียนเหมียวแผนกปลานิ่นครับผม สุ่มได้หลายแต้มหรือวะ คุณน่ะลอยลงเต็มกระชังแล้ว
มันตายแล้วบ่
<laughs>
ลากแห้งปวด ของอันดิ
จัดปลายังเนาะเซียนแถมมัน
มันนิ่มนะ
ขั้นโกงเลย
เกิดดิ
ฮะ
เกิด
มันเกิดอีกแล้ว
ขั้นตรงไหนล่ะ
บอกตรงแล้ว สัก
ช็อกเกอร์ โอ้ย สุดยอดเลย
ตาปล่อยเลยเด้อ
ปลาปล่อยปลาที่ไม่ต้องการ ตัวบักใหญ่
โอ้ เก็บเลย
แจ๋วครับผมมัน
มันสองตัวแล้ว
ได้สองตัวแล้วซ็อกเกอร์ <laughs> ไปแล้วครับ แต้มแรกของเส้นแถม ปลานิ่นใส่สวยครับ
ของธรรมชาติ
แจ๋ว
มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วครับ
บ่หลายดอก วันนี้มาถิ่นเดิม
ไม้เด็ดไม้เด็ด <coughs> ไม้ดัง คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ
ไม้ดังในตำนาน
นี่ครับเนี่ย ขนมปังครับ คนจะกินได้คนเอาให้ปลากิน
ตกปลาแล้วไปหัดขายมาไล่ใส่ได้ใส่ได้ในหอยมาไล่
หอยมาไล่ครับผม สูตรเด็ด
สูตรเด็ด
เอามีหอดปลาต้องโก้ป่ะเนี่ย
เอ้ย
คนไอ้
ขาดแต่นมวะ
ปลากินดีกว่าคน
ขาดแต่นม
เฮ้ยคักแล้ว
เอาใจไปไหนมันยังมากินอยู่เด้
แอนวะ
เออ
เอาใจทุกอย่าง
สูตรเด็ดล่อสวายครับผม
ใจทุกอย่าง
ใส่
ลอยมันไล่
น้ำแดงบ่
ใส่ดูใส่ดู มันหอม ตัวน่ะมีหอดน้ำแดง ให้ก็กุมารท่องอีก
เอาใจไปนี่มันยังมากินอยู่เด้
แม่นบ่
เออ
เดี๋ยวมันก็มา วันนี้ละหอมพร้อมมัน
เวียนเลย
<laughs>
เอานมใส่นิดนึงเว้ยแซ่บครับ
เสี้ยนล่องครับเสี้ยนปลาสวาย เขาซาเขาลือว่าหม่องนี้มันคัก
บายขึ้นไป
เอสโซ อู้ย
โอ้ตีว่าไป
ว่ามันเงี้ยรุดเบิดแล้วบ่
บ่
<laughs>
ตีว่าไป
ครับผมวันนี้ก็ สวายขึ้นหลายอยู่ครับ มีรุ่นมีรุ่นมีรุ่น แจ๋วอยู่ครับ
เอาเนื้อตับมาเร็ว
แล้วตังค์แถม จัดแล้วครับจัดแล้วครับ สบายสบาย
หันเห็นพอดีว่ะ ตรงไหนตรงไหน
เพียลากมาเพีย
ลงกำลังมัดอยู่ลง
เออกำลังมัดเบ็ด
หันเห็นพอดี
อู้
ไหวเออเดี๋ยวถึงได้เห็นเยอะแล้ว พันตกหินแล้ว เปิดไฟเบรกไว้ พันไหนเนี่ย โอ้เดี๋ยวเห็นเลย
เห็นปะ
จุ่มลงมาจุ่มลงจุ่มลงเร็วๆ เสียดาย
สวยล่ะ
เอาสอนเลยสอนเลยตั้งสอนเลยนะครับ วิ่งหน่อยแล้ววะ
โอ้เก่าเลยตัวนี้
ตัวใหญ่ปลาใหญ่ คือสวิงน้อย
ปากว่า จงไว้แล้ว
เต็มปากปะ
เอาสอนไป
ถึง
ส่วนเลย เออ
โอ้ มาเด้อขวัญเอ้ยมาดิ ตัว
ฮะ
ไม่ต่ำกว่า7
น่าจะ6 เก็บตัวอยู่
ตายเกือบขั้นตกน้ำ
สุดยอดสุดยอด
มาแล้วมาเอาไปได้
มันต้องมี
ของมันต้องมี
ของต้องมี หันเห็นพอดีเดี๋ยวกระโดดกระโดดไปไอ้อะ
มันมาจนได้
สบายใจ เหนียวสบายใจเลย
ไปเมื่อได้ปะเนี่ย
ฮะ
พาไปกลับได้ปะเนี่ย
ล็อกให้ลูกมั้ย ล็อกให้ลูกมั้ย โอ้
โอ้ ปลาบึกก็บิ๊กไหววะบิ๊กไหวนี่ บิ๊กไหวบิ๊กไหว
โอ้หนักจริง
แจ๋ว
หนักวะ
หนักจริง
เห็นบ่ผมบอกแล้ว
ของมันต้องมีดิ
ของมันต้องมี
ไม่ต่ำกว่า7
คุ้มบ่บ้านนี้คุ้มบ่
ใหญ่จริงครับ
ฮะ
เฮ้ยสุดยอดเลย
คิปเปอร์มาสั่งวะ
ผมมีผมบ่ได้มาเอา
ของผมมีคิปเปอร์
ช่างไหนบ่ล่ะ
สั่งได้
เอามาดู
คุ้มบ่บ้านนี้คุ้มบ่
โอ้เส้นเหนียวได้หลายตัวนี้ปลานิ่น แผนกปลานิ่นครับผม เพิ่งแต้มปลานิ่น
รอ
ปลาตัว
ได้ทอด กินแซ่บอยู่ได้ตัวใหญ่อยู่
ทอดกรอบๆกินกับส้มตำเนาะ
อืม เออ
เดี๋ยวเลยแล้ว เซียนเหมียวแผนกปลานิลเพิ่นว่า <laughs> นี่เซียนแถมแผนกสวาย
แจ่ม
<laughs> คนละแผนกแยกแผนกกันครับ
เออนี่ใส่น้ำแดงให้เจ๊ ว่า
ร้อยมันไลครับผม ผสมน้ำแดงพร้อมแซ่บ
เมียมาทำให้ทำนี่เถอะ
ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลา เที่ยงแล้วละได้เวลากลับแล้วละมาลุ้นครับ
รุ่นแน่นี่
โอ้ เสี้ยนแถมได้ปลานิ่นน้ำตัวนี้ แน่นอนแน่นอน
แน่นอน
โอ้ ไปทอดกินกับตำหุ่ง ไปรุ่นแต้มใหญ่ครับแต้มใหญ่ครับ พูดนะ
ลาไปเป็นหัวหน่อย
จนได้ล่ามไว้ครับ พูดนะ เป
พูดตายลงเลยิ
ดตัว
เนี่ย ตายไปเถอะ
สวายใหญ่ครับผม
เนี่ย ตายไปเถอะ
ตายแล้ว ใจซ้อเถอะวะ
โอ้พันไปมาไปที่เดาเลยก็ได้
<laughs> ยกโจ้กันนะ ตัว ยาว ครับผมก็ได้โอเคอยู่ เจ้าอยู่มานี่ได้สบายแต้มหนึ่งอยู่ เสี้ยนร่อง ค้นหากินมัน
จัดให้
จัดให้ ตัวใหญ่อยู่ได้ไปแบ่งกันกินอยู่ดอก <laughs> แจ๋วอยู่ครับ บ่แห้วบ่แห้วมื้อนี้ จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งติ้งนงติ้งนงก็ได้ครับ ช่องโหน่งคนในตำนานเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับผมโหน่งคนในตำนาน